พสกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมารับมอบเสื้อพระราชทานในกิจกรรม Bike for Dad และสิ่งของพระราชทานอย่างคึกคัก เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่จัดงานของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ 25 ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SME และสินค้า OTOP ให้ครบทุกด้าน ตำรวจสืบสวนเมืองเชียงใหม่แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุลักทรัพย์ในเวลากลางคืนได้ทรัพย์สินหลายรายการ บนดอยอินทนนท์อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องเช้านี้ 7 องศาเซลเซียสขณะที่นักท่องเที่ยวแห่ชมทะเลหมอกจำนวนมาก สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นนะคะในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2558 ค่ะพบกันทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แล้วก็ช่องหมายเลข 30 รวมไปถึงทางช่อง Hi Not New ด้วยนะคะเป็นประจำทุกวันค่ะวันนี้นะคะวันที่ 7 ก็ยังคงเป็นวันหยุดค่ะคุณผู้ชมเป็นวันหยุดราชการต่อเนื่องมาจากวันที่ 5 ธันวาคมนะคะวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะคะทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดพิธีค่ะถวายราชสดุดีนะคะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้านายฝ่ายเหนือกงสุลต่างประเทศหัวหน้าส่วนราชการตุลาการตำรวจทหารรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าค่ะได้ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะเริ่มด้วยการถวายเครื่องราชสักการะนะคะเปิดกรวยดอกไม้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นค่ะก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีมหาราชาและร้องเพลงพ่อของแผ่นดินนะคะซึ่งก็มีความหมายอันลึกซึ้งค่ะคุณผู้ชมจากนั้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้นำปวงชนชาวเชียงใหม่ค่ะกล่าวถวายพระพรขอให้พระองค์ทรงพระเจริญทรงเกษมสำราญมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานค่ะซึ่งเสียงก็ดังก้องไปทั่วบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ค่ะก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะที่ประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อของแผ่นดินของเรานั่นเองนะคะ 5 ธันวาคม 2558 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะและในวันนี้นะคะวันที่ 7 ธันวาคมค่ะถือว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรง มีพระชันษานะคะ 37 ปีในปี 2558 นี้ด้วยค่ะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 พระราชธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตและเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆทางด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและด้านกฎหมายค่ะ ทรงเข้าทำงานที่คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติณนครนิวยอร์กซึ่งมูลนิธิหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะที่เรารู้จักกันดีค่ะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโครงการกำลังใจในพระดำริ มูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะมูลนิธินภาเครือข่ายคนรักน้องหมารวมไปถึงพระองค์ท่านนะคะก็ยังเป็นทูตสันถวไมตรีกองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติด้วยค่ะ ค่ะมูลนิธิที่เรารู้จักกันดีและก็ย่อมได้รับความช่วยเหลือเมื่อประสบภัยต่างๆนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะก็มีบทบาทให้ความช่วยเหลือนะคะแก่ประชาชนชาวไทยค่ะรวมไปถึงประเทศใกล้เคียงด้วยนะคะที่เรียกได้ว่าประสบภัยต่างๆนะคะที่ผ่านมาเราคงจะได้เห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญค่ะบทบาทในการรณรงค์ในการหยุดใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงนั่นเองค่ะคงจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับการรณรงค์ในการลดใช้ความรุนแรงหรือว่าหยุดใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะ ต่อกันด้วยการรับมอบเสื้อพระราชทานค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านผู้ว่าก็ได้ ไปรับพระราชทานค่ะเสื้อพระราชทานในโครงการ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะเพื่อที่จะนำมามอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ที่ได้ร่วมใจกันลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวค่ะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่มีประชาชนนะคะเดินทางมารับเสื้อพระราชทานค่ะในโครงการ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะโดยในชุดเดียวกันก็จะมีเสื้อนะคะสายรัดข้อมือแล้วก็เข็มกลัดค่ะ ซึ่งก็บรรยากาศนะคะคุณผู้ชมเป็นไปอย่างคึกคักค่ะอย่างที่เห็นนะคะทางจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลงทะเบียนทั้งหมดจำนวน 11,750 คนค่ะเป็นชาวต่างชาตินะคะแบ่งออกเป็นชาย 44 คนหญิง 36 คนค่ะแล้วก็ชาวไทยค่ะชาย 7,356 คนและหญิง 4,316 คนค่ะผู้ลงทะเบียนอายุน้อยที่สุดนะคะนั่นก็คืออายุ 1 ปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมผู้ลงทะเบียนอายุมากที่สุดได้แก่ 88 ปีนะคะโดยจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดทำแบบสอบถามประชาชนเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการจัดกลุ่มการปั่นในวันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่มีประชาชนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะจึงต้องทำการแบ่งกลุ่มทั้งหมด 9 กลุ่มนะคะนั่นก็คือกลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่ม VIP ผู้แทนภาครัฐผู้แทนรัฐวิสาหกิจและผู้แทนภาคเอกชนค่ะกลุ่มที่ 2-5 นะคะจะเป็นผู้ที่ปั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือว่าสามารถใช้ความเร็วได้ค่ะกลุ่มที่ 6-8 นะคะจะเป็นผู้ที่ใช้ความเร็วได้ลดลงมานิดนึงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสามารถร่วมกิจกรรมได้ตลอดเส้นทางนะคะกลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่ 9 เป็นกลุ่มครอบครัวค่ะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แบบครอบครัวแล้วก็ปั่น โดยไม่ต้องใช้ความเร็วนะคะเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อถวายความจงรักภักดีนั่นเองค่ะเรียกได้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาด้วยใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมด้านนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่มีการเตรียมความพร้อมทุกด้านค่ะเพื่อให้กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติพร้อมดูแลความปลอดภัยประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมทุกคนนะคะจึงอยากจะขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะทั้งที่ได้ลงทะเบียนและไม่ได้ลงทะเบียนนะคะเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยร่วมกันสวมเสื้อสีเหลืองและร่วมปั่นจักรยานในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะณบริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้มอบว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน เราก็จะจัดให้ถูกต้องเพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เรียบร้อยทุกประการจะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องที่พระองค์ท่านห่วงที่สุดก็คือในเรื่องความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะรับมอบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อสายรัดข้อมือแล้วก็เข็มกลัดพระราชทานค่ะในกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนค่ะคุณผู้ชมว่าผู้ที่ลงทะเบียนหรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนก็ตามนะคะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะเวลา 15 นาฬิกาขออภัยค่ะเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณที่บริเวณด้านหน้าของศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันที่ 11 ธันวาคมนี้ถนนเส้นทางที่เราใช้ในการปั่นจะเต็มไปด้วยสีเหลืองค่ะเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพ่อของแผ่นดินของเรานั่นเองนะคะยังคงอยู่ในบรรยากาศของวันพ่อค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่นะคะได้จัดงานรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันพ่อแห่งชาติขึ้นค่ะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่นะคะเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะได้มีการจัดงานรับบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคมค่ะโดยมีนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนางมนสุดาชำนิประสาทนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันเป็นประธานในการเปิดงานค่ะและเป็นผู้กล่าวคำถวายพระพรนะคะซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะอาทิกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักร้องนักแสดงและเลี้ยงอาหารสำหรับผู้มาร่วมงานทุกท่านค่ะจากการจัดกิจกรรมทั้งประชาชนทั่วไปทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาก็ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นจำนวนมากนะคะรวมทั้งสิ้นจำนวน 644 คนค่ะได้โลหิต 578 ยูนิตนะคะจากนั้นทางสภากาชาดขออภัยค่ะจากนั้นทางเหล่ากาชาดเองก็จะเตรียมนำเข้าธนาคารเลือดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและก็ผู้ป่วยต่อไปค่ะ ค่ะนอกจากการจัดกิจกรรมถวายพระพรต่างๆแล้วนะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันด้วยนะคะอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะอย่างที่ทราบว่าเป็นเดือนธันวาคมจะเข้าสู่ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นอนค่ะว่าในช่วงเทศกาลนะคะย่อมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งในทุกๆปีก็จะมีจำนวนอุบัติเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นจำนวนมากค่ะในส่วนของการบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นการเตรียมโลหิตไว้นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆในช่วงเทศกาลด้วยค่ะแน่นอนนะคะช่วงเทศกาลส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะหลายท่านคงจะมองหาของขวัญเพื่อที่จะไปมอบให้กับคนที่รักนะคะรวมไปถึงมอบให้กับ แขกผู้ใหญ่ต่างๆนะคะก็มีอีกหนึ่งงานค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนำโดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้จัดงานของขวัญที่ระลึกนะคะครั้งที่ 25 ขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ถนนทุ่งฮอเตนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะจัดงานของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ 25 หรืองาน Gift Fair 2015 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 13 ธันวาคมค่ะโดยมีนางอัชกาศรีบุญเรืองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานเปิดงานค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะคะว่าการที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนงานนิทรรศการของขวัญของที่ระลึกจะเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่และเป็นเวทีทางด้านการค้าที่สำคัญของภาคเหนือที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME ในภูมิภาคให้พัฒนาศักยภาพของตนเองขณะเดียวกันยังเป็นเวทีสำหรับการแสวงหาโอกาสการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจอันจะนำไปสู่โอกาสทางการค้าการลงทุนที่มีศักยภาพระหว่างกันและยังเป็นช่องทางส่งเสริมสร้างบทบาททางเศรษฐกิจภูมิภาคในเวทีการค้าโลกด้วยค่ะงานนิทรรศการหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกนะคะเป็นงานที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะภายในงานก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกนะคะซึ่งมีผู้ประกอบการร้านค้าเข้าร่วมออกบูธกว่า 400 บูธค่ะสินค้าภายในงานก็ประกอบไปด้วย กระดาษสานะคะผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าผลิตภัณฑ์จากไม้ผลิตภัณฑ์จากเซรามิกเครื่องประดับและของตกแต่งภายในบ้านค่ะรวมถึงยังมีนิทรรศการนะคะภายใต้หัวข้อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ดิจิทัล SME เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยค่ะ ค่ะในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะหากคุณผู้ชมกำลังมองหาของขวัญอยู่นะคะก็สามารถไปช็อปในงานนี้ได้ค่ะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะที่อุตสาหกรรมภาคที่ 1 นั่นเองค่ะถนนทุ่งฮอเตนนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะต่อกันด้วยตำรวจสืบสวนเมืองเชียงใหม่นะคะแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหานะคะในการลักทรัพย์ค่ะ ค่ะในช่วงส่งท้ายปีนี้นะคะหากกำลังมองหาของขวัญค่ะก็สามารถไปช็อปงานนี้ได้นะคะคุณผู้ชมมีไปจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้ค่ะที่ ภาคอุตสาหกรรมนะคะภาคที่ 1ว่าใจละ ค่ะในช่วงสิ้นปีนี้นะคะหากคุณผู้ชมกำลังมองหาของขวัญค่ะสามารถไปช็อปในงานนี้ได้นะคะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ภาคที่ 1 ค่ะในช่วงสิ้นปีนี้หากคุณผู้ชมกำลังมองหาของขวัญของที่ระลึกนะคะสามารถไปช็อปในงานนี้ได้ค่ะถึง 13 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะต่อกันด้วยเรื่องของการลักทรัพย์นะคะคุณผู้ชมตำรวจสืบสวนเมืองเชียงใหม่ค่ะได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุลักทรัพย์ในเวลากลางคืนพร้อมของกลางหลายรายการค่ะ ที่ห้องสืบสวนสถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่พลตำรวจตรีมนตรีสัมมุนานนท์
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไป
ผู้บังคับการตำรวจเมืองเชียงใหม่
ลัก ตามร้านอาหาร
พันตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคชัยนะคะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายสุรศักดิ์หรือเล็กค่ะสุรเสนนะคะ
นะครับขโมยพวกอะไร สุราต่างประเทศนะพวก ที่เห็นเนี่ยนี่นั่นแหละ
อายุ 31ปีเป็นชาวตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
และที่ไม่เห็นน่ะ นะ นั่นแหละ นะครับอันนี้เนี่ยบาง
พร้อมของกลางนะคะรถจักรยานยนต์ 2 คัน
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยจริงๆเป็นคน
อุปกรณ์งัดแงะหลายรายการค่ะ
ระยอง นะแต่มาอยู่กับแฟนที่พิษณุโลก
รวมไปถึงชุดเสื้อผ้าที่นำไปก่อเหตุนะคะตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยเข้าช่องทางที่ทำขึ้นโดยไม่ได้จำนงให้เป็นทางคนเข้านะคะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพค่ะว่าได้ก่อเหตุลักทรัพย์ตามร้านค้าร้านอาหารที่ปิดทิ้งไว้ไม่มีคนเฝ้าในพื้นที่เมืองเชียงใหม่
แล้วก็ แล้วก็ปีนเข้าไป แล้วก็ไอ้รถที่ว่าเป็นรถบิ๊กไบค์ นะจริงๆแล้วมันเป็นรถของอะไรนะ
รวมแล้ว 15 ครั้งนะคะ
ผมเนี่ย
ตำรวจได้สืบสวนแกะรอยที่ร้านค้าที่เกิดเหตุค่ะได้ติดตามจากภาพวงจรปิดนะคะในโครงการ
เป็นเพื่อนชาวอะไร ชาวไทยใหญ่ นะทำงานอยู่ที่นี่
Police Eye ค่ะของตำรวจภาค
นะเป็นรถอะไร CBX
5 นะคะจนทำให้ทราบว่าหลังก่อเหตุคนร้ายจะหลบหนีไปนะคะจากนั้นก็ได้มีการเข้าไปงัดตู้บริจาคภายในวัดพันอ้นค่ะได้เงินนะคะก็ไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ทุกครั้งค่ะเพื่อที่จะหลบหนีการจับกุมนะคะจึงได้หาเบาะแสที่สถานีรถไฟ
นะ CBR ร้ายได้
ทำให้ทราบว่าคนร้ายทุกครั้งหลังก่อเหตุจะโดยสารไปลงที่สถานีรถไฟพิษณุโลกทุกครั้งจนเจ้าหน้าที่ค่ะสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดค่ะ
ตรงที่ร้านบาหลีเนี่ย น่าจะ8 ครั้งนะแต่มาแจ้ง5 ครั้ง นะครับอันนี้ก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยต้องชมเชยว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นความ
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศนะคะวันนี้บริเวณยอดดอยอินทนนท์ค่ะยังคงมีอากาศหนาวนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสขณะที่นักท่องเที่ยวก็ยังคงขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวรวมไปถึงไปชมทะเลหมอกกันด้วยค่ะ นายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เปิดเผยถึงสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์เช้านี้ค่ะอุณหภูมิยอดดอยเช้านี้อยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสนะคะสภาพท้องฟ้าเปิดมีทะเลหมอกเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาเปิดเผยนะคะว่าวันที่ 7-8 ธันวาคมนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือของประเทศไทยประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งโดยบริเวณภาคเหนือหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนระวังผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในวันนี้นะคะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ค่ะทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่องสีแห่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ